สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูลาบหมูนะครับเนี่ย เฮ็ดเอง อันนี้ ตอนคา ใส่ตอนใหญ่ๆ อันนี้ที่เด็ดพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดเลย เดี๋ยวจะกิน ใบอีเลิศ ใบอีเลิศหรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นใบชะพู บ้านอีสานบ้านเฮาเอิ้นใบอีเลิศ ใบคุณเลิศใบนางเลิศ นี่ พริกหนึ่งหน่วย แล้วก็ ต้นหอม แล้วก็ ผักชี แล้วก็ สะระแหน่หรือว่า คนอีสานมาเฮาก็สิเอิ้น ผักหูแมว นี่พี่น้อง นี่ โอ้ยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย คำตาเหลียกตาสวดเลย มาพี่น้อง มาพี่น้องนี่ อืม แบบ แซ่บมากแซ่บมาก แล้วไข่ อีกคำหนึ่ง มาอีกคำหนึ่ง กินสวยพี่น้องเบิ่ง เฮ็ดเองรสชาตินี่ ตามใจเขาเลยพี่น้องเขาไม่ได้ซื้อมาด้วยอันนี้คือว่า อยากกินข้าวรสอยากกินรสชาติไหนเขาก็ปรุงเอารสชาตินั่นแหละ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม หรือว่าอย่างไรแล้วแต่เขาตามใจ นี่ นี่ นี่ที่เด็ด เว้ยตามกล้องตามกล้อง นี่ตะไคร้เดี๋ยวไว้กัดก่อนห้องกิน นี่ โอ้ โอ้โห มา มาคำใหญ่ๆโตๆพี่น้อง มา คำใหญ่ๆโตๆนี่มาแล้ว อืม เต็มปาก ครับ ครับ อืม นี่ เหมือนไปเลยพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บแซ่บ เฮ็ดเอา ให้รสชาติตามใจครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ